สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้พามาทานอาหารเช้าข้าวเปียกห้าแยกมุกดาหารนะคะ ร้านนี้อร่อยมากๆเลย ระหว่างรอร้านซื้ออุปกรณ์ขนมนะคะ ก็เราก็จะแวะมาทานข้าวเปียกกันค่ะ ร้านนี้ก็ราคาถูกนะคะ แล้วก็อร่อย มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของข้าวเปียกกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะมี น้ำชานะคะ น้ำชาเนี่ยบริการตัวเองนะคะ ก็จะอยู่ด้านโน้นนะคะ น้ำชา บริการตัวเอง แล้วก็ ที่นี่ข้าวเปียกเขาก็จะมี ปาท่องโก๋นะคะ ทุกคนแล้วแต่คนชอบนะคะ นี่ก็ ปาท่องโก๋ แล้วนี่ก็ข้าวเปียกค่ะทุกคน เวลาเขาทานเขาก็จะเอาปาท่องโก๋อะค่ะ ใส่ในข้าวเปียกนะคะ อร่อยดีค่ะทุกคน เมื่อก่อนมาแรกๆก็แลดูเป็นงงๆ แต่ว่า ตอนนี้เข้าใจวิธีการทานเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะ จุ่มลงให้น้องโดนน้ำ ก็จะมี หมูยอให้ด้วยนะคะทุกคน เส้นอร่อยมากๆเลยค่ะ
ปีใหม่
ตอนนี้ก็ขอตัวทาน ข้าวเปียกกับปาท่องโก๋ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมจบคลิป บ๊ายบาย